สวยหรูมีสไตล์ต้องคันนี้เลย Toyota Altis New 1.6G ปี 2019 ราคา 519,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง10,000เดียว ตัวนี้นะครับ ไมล์น้อยแสนต้นๆกับสีขาวเลย เลขทะเบียน 8357 ท่านใดที่ต้องการรถมือ2เกรด A ผมเชียร์คันนี้นะครับคุณลูกค้าติดต่อผมน็อตบริษัทเพชรยนต์ผมทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างแล้ว ท่านใดที่เข้ามาชมคลิปก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ ผมมี YouTube 3 ช่องนะครับ มีน็อตเก๋งมือ2น็อตรถมือ 2 แล้วก็น็อต วีออสมือ2นะครับคุณลูกค้า 3 ช่องเลย แล้วก็มี TikTok ครับ น็อตแล้วก็บอใบไม้จุดเพชรยนต์นะครับคุณลูกค้าท่านใดที่ชมแล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากมากดติดตามนะครับ มาคอมเมนต์ให้ผมหน่อยก็ได้นะครับคุณลูกค้า ท่านใดที่ต้องการสนใจรถรุ่นใดอยู่ก็มาคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เข้ามาชมรถในช่องของผมนะครับ มีหลายรุ่นเลยนะครับคุณลูกค้า ตัวนี้นะครับเป็น Toyota New นะครับ 1.6G ปี 2019 นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาชมรถกันหน่อย ตัวรถนะครับ ตัวนี้นะสีขาวค่อนข้างสวยมากเลยคุณลูกค้า ตัวนี้นะครับ ดูด้านหน้าหน่อย โลโก้เป็นโครเมียมนะคุณลูกค้า ตัวโลโก้เป็นโครเมียมนะครับ ตัดกับตัวสีรถมาได้ค่อนข้างสวย ด้านล่างเป็นกระจังสีดำนะ ตัดกับสีรถออกมาได้เฉียบมากเลย เลขทะเบียนก็สวยนะ หลอดไฟของเราเป็นหลอดไฟ multi นะครับคุณลูกค้าผสมหลอดโปรเจคเตอร์นะคุณลูกค้า ตัวนี้ด้านล่างคุณลูกค้าสามารถไปแต่งเป็นไฟตัดหมอกได้นะครับ ตัดขอบดำออกมาได้สวยมากเลย ด้านข้างคุณลูกค้านะครับ ตัวรถนะ เส้นคม เส้นตัดรถคมสวยนะ ไม่มีรอยขูดรอยเฉี่ยวรอยชนด้วยต่างหาก ตัวล้อนะครับ เป็นล้ออลลอยเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้อ่ะล้ออลลอยเดิมๆนะครับน็อต5รูนะครับ ตัวโลโก้สัญลักษณ์ เหมือนเดิมนะครับ เหมือนรถมือหนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่มีรอยขูดรอยเฉี่ยวรอยชนด้วย ปียางนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ตัวนี้ ปียางปี 2023 นะครับคุณลูกค้า ปียางปี 23 ด้วยนะครับ ตัวนี้รถเพิ่งมาใหม่นะครับ ดอกยางยังใหม่อยู่เลยนะครับคุณลูกค้า ก็ ท่านใดที่ต้องการรถมือสองเอผมเชียร์คันนี้เลยคุณลูกค้านะครับ ซื้อไปนะไม่ต้องเปลี่ยนยางไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมด้วยนะครับล้อหน้าล้อหลังนะครับดิสเบรกตัวระบบล้อหน้าครับมีระบบABS ป้องกันการล็อกล้อและลื่นไถลด้วยนะครับคุณลูกค้าช่วงล่างดีนะครับ แข็งแรงครับตัวนี้เนาะอ่ะดูด้านบนนะครับ ตัวกระจกมองข้างเป็นกระจกไฟฟ้านะครับคุณลูกค้าเนาะมีไฟเลี้ยว ตัดด้วยไฟเลี้ยวค่อนข้างสวยนะดีไซน์มาค่อนข้างดีนะครับ กระจกนะครับของเรานะติดฟิล์มรอบคันนะครับ ตัวนี้มาเดิมๆจากโรงงานเลยครับ เดิมๆเลยนะครับคุณลูกค้าเจ้าของเดิมค่อนข้างจะรักมากเลย มีระบบนี่ครับล็อกอัตโนมัติป้องกันขโมยนะครับ มีนี่ครับ ตัวนี้ผมให้ดูเลยนี่ครับ ขอบนะครับ ขอบเป็นโครเมียมนะสีค่อนข้างสวยเลยนะครับคุณลูกค้าที่เปิดประตูเป็นโครเมียมอีกต่างหากสวยมากเลย ตัวรถของเรานะครับ ไม่เคยถูกชนด้านข้างเดี๋ยวผมพาชมเลย วิธีการดูรถนะครับ ดูง่ายๆเลยผมพาชมเม็ดอาร์ตนะครับ เม็ดอาร์ตที่ขอบประตูนี่ครับเดี๋ยวผมแกะคุณลูกค้าดูเลย เม็ดอาร์ตนะครับ เราเรียงสวยนะ เรามีฝ่ายนะครับ ตรวจสอบรถก่อนเข้ามาจำหน่ายนะครับ เต็นท์รถเรารับแต่รถ 4-5 ดาวเท่านั้นนะคุณลูกค้านี่ครับ เป็นไงครับเม็ดอาร์ตเรียงสวยนะคุณลูกค้าสวยไหมใช้ได้นะครับคุณลูกค้านะครับเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับไม่มีรอยถูกตีนะครับไม่มีรอยยุบนะครับคุณลูกค้าเดิมๆจากโรงงานเลยดูครับผมเปิดประตูมาให้ชมเป็นไงครับ แบบเดิมจากโรงงานนะครับดีไซน์ค่อนข้างสวยนะครับไม่ว่าจะเป็นสีดำนะครับตัดด้วยสีเบจนะออกมาค่อนข้างสวยมากเลยตัวประตูด้านหน้านะครับมีลำโพงให้ด้วยนะครับอยู่ตรงนี้นี่ผมให้ดูนี่ครับลำโพงนะครับตัวนี้นะครับลำโพงนะครับ4ประตูเลยเปิดเครื่องเสียงนะครับสะใจมากที่วางแขนตรงนี้นะครับเป็นหนังนะ หนังฟองน้ำนะครับคุณลูกค้าเนาะที่วางแขนนะครับเป็นคนละสีกับตัวสีเทาตัวนี้จะออกเป็นสีเทาด้านนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ ฝั่งนี้ที่เปิดประตูจะเป็นโครเมียมนะค่อนข้างสวยมากเลยนะคุณลูกค้านี่ครับ ดีไซน์มาค่อนข้างสวยดูหรูมีสไตล์นะครับดูมีระดับมากเลยคันนี้รถของเราคันนี้ครับไม่เคยถูกชนนะครับจากด้านข้างดูง่ายๆดูน็อตตัวนี้เห็นไหมน็อตเดิมๆจากโรงงานนะครับเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับนี่ เลขทะเบียน ครับเลขตัวถังชัดเจนนะครับผลิตในประเทศไทยไม่มีการนำเข้าจากต่างประเทศนะครับไม่มีการแอบเข้ามาแน่นอนนะครับ เต็นท์เราค่อนข้างจะคัดรถ3-4 ดาวนะครับเอ้ย4-5 ดาวนะครับแล้วเรามีเล่มจริงนะครับเล่มจริงนะครับคุณลูกค้านะครับสามารถตรวจสอบได้เลยนะครับไม่กอด้วยนะครับดูประตูเห็นไหมครับประตูด้านหลังลูกเล่นเพิ่มเติมของประตูหลังมาก็คือตัวนี้ครับระบบล็อกเด็กเข้ามาเสริมด้วยนะฝั่งนี้นะครับผมไล่คุณลูกค้าดูเลยเป็นไงครับ ผมสันสวยๆดูเม็ดอาร์ตผมไล่ดูเลยนี่ ผมถอดคุณลูกค้าดูเรียงสวยไหม สวยไหมครับ เนาะ ดูฝั่งนี้ครับนี่ครับ ที่ เบาะนะครับภายในดูหรูหรามีระดับ ดูครับเบาะมีระดับดูหรูสีเบจตัดกับสีเทานะครับโอบไหล่ด้วยค่อนข้างสวยนะเบาะหนังนะทำความสะอาดง่ายนะครับใช้น้ำนะครับผ้าชุบน้ำเช็ดออกก็ ตัวนี้ทำความสะอาดง่ายมากเลยดูหรูนะครับมีระดับนะมีช่องแอร์เพิ่มเติมฝั่งนี้ด้วยนะครับคุณลูกค้ามีช่องแอร์ด้วยมีที่ยึดแขนให้นะครับมี1 2 3 4นะครับที่จับยึดนะครับสี่มุมเลยให้มาแบบครบๆเลยนะครับคันนี้เลยล้อหลังเป็นดิสเบรกนะฝั่งนี้นะครับน็อต5รูนะคุณลูกค้า นี่ยาง Bridgestone ด้วยนะครับคุณลูกค้านะครับ ชัดเจนเนาะคุณลูกค้านี่ ล้อหลังป้องกันการล็อกล้ออีกต่างหากอ่ะมาดู ท้ายกันหน่อยดูครับท้ายค่อนข้างใหญ่ค่อนข้างสวยนะ ท้ายค่อนข้างสวยมากเลยคุณลูกค้าดู หลอดไฟ LED นะครับตัดด้วยตัวเส้นโครเมียมนะดีไซน์มาค่อนข้างสวยมากเลยเลขทะเบียนชัดเจน 8353 นะคุณลูกค้ากทมนะครับมีเซ็นเซอร์หลังให้มาอีกนะครับนี่1จุด นะครับกับ2จุดตัวนี้คุณลูกค้าถอยหลังไม่มีปัญหาแน่นอนมีสัญญาณเตือนแน่นอนนะครับตัว หนังสือ อยู่ครบนะครับ เหมือนใหม่เลยนะครับ ตัวนี้กระจกนะครับ เป็นกระจกไล่ฝ้านะครับ เดิมๆอย่างโรงงานเลย มีตัวโลโก้ให้มาด้วย เดี๋ยวผมพาชมภายในมาเดี๋ยวผมเปิดท้ายคุณลูกค้าดู ที่เปิดอยู่ฝั่งนี้นะ ที่วางเท้าอยู่ฝั่งนี้ นะครับ เดี๋ยวผมพาชมท้ายให้ดู ซื้อรถกระทางเซลล์น็อตนะ ผมแถมให้ทันทีเลยตัวนี้ครับนี่ เดี๋ยวให้ดูภายในก่อนเป็นไงครับ ค่อนข้าง มองเห็นไหมเนาะคุณลูกค้านี่นะครับ อาจจะมืดหน่อยต้องประทานโทษนะครับ เพราะว่าอยู่ในโซนมืดอยู่ในมุมอับมากเลย ฝั่งนี้นะครับ ทุกบรรทุกของไปต่างจังหวัดได้เยอะมากเลย ซื้อรถกระทางเซลล์น็อตแถมนี่ครับไปด้วยเลย ชุดแม่แรงนะครับ ล้อนะครับ ไปกับตัวรถด้วยนะครับ ชุดถอดล้อด้วยชุดแม่แรงชุดเครื่องมือนะครับ ไปเลยครับ มีล้อนะครับ มีชุดแม่แรงแล้วก็เครื่องมือนะครับ ไปกับตัวรถนะครับ3ตัวนี้เลยเนาะซื้อกับทางเซลล์น็อตเท่านั้นนะครับ ถึงจะได้อย่างนี้ไปเนาะครับอ่ะมาดูนี่ครับ รถไม่เคยถูกชนท้ายดูง่ายๆดูที่น็อตนี่ครับเป็นไงครับ น็อตไม่มีร่องรอยการถูกขันนะ เดิมๆเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาชมข้างในกันหน่อย มาดูข้างในกันหน่อยนะ นี่ผมพาชมข้างในเลยนะครับ ตอนนี้ผม ติดเครื่องไว้อยู่นะคุณลูกค้าตอนนี้ผมติดเครื่องไว้อยู่นะคุณลูกค้าเดี๋ยวผมขออนุญาตดับเครื่องใหม่แล้วกัน นี่ ตัวรถของเรานะนี่ครับเป็นระบบ push start นี่ครับ push start เบาะเป็นเบาะหนังสามารถปรับได้เดี๋ยวผมเปิดไฟดูตึ้งตึ้งนี่ครับหลอดไฟยังติดมีหลอดหลังให้อีกนะครับ ตึ้งเห็นไหมครับติดหมดเลยนะครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดแล้วกันเนาะอ่ะเดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้คุณลูกค้าดูนี่ผม เป็น push start นะคุณลูกค้านี่ไม่ต้องมีกุญแจก็สามารถสตาร์ทได้ผมกุญแจวางข้างเลยวางฝั่งนี้นะครับผมเหยียบเบรกไว้แล้วก็สตาร์ทนะครับเดี๋ยวผมเอา ให้ดูเกมใหม่ อ้าวสวยไหมครับ เกมไมค์ไฟเรืองแสงนะคุณลูกค้าสัญญาณเตือนชัดเจนนะครับอันนี้ผมเปิดไฟฉุกเฉินไว้ผมกดปิดนะคุณลูกค้าเห็นชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมให้ชมภายในเลยนะครับลูกเล่นมีเยอะมากเลยตรงที่พัก ตรงนั้นนะครับประตูด้านฝั่งคนขับมีนี่ครับที่เปิดปิดกระจกมาอยู่ฝั่งนี้นะคุณลูกค้านี่นะครับ2จุดแล้วก็มีล็อกประตูนะคุณลูกค้ามีล็อกประตูล็อกหน้าต่างแล้วก็ปรับ กระจกนะครับอยู่ฝั่งนี้เลยนะ พับกระจกอัตโนมัติอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่สั่งเปิดปิดกระจกนะได้หมดช่องแอร์ ความรู้สึกแรกเลยที่ผมรู้สึกก็คือช่องแอร์นะแรงลมแอร์ตีมาเลยนี่1 2 3 4แล้วด้านหลังอีกนะ ด้านนี้นะครับแรงลมแอร์ไปถึงด้านหลังเลยนะครับคุณลูกค้าเนาะคุณลูกค้าจะรู้สึกถึงความเย็นความสดชื่นมาเลยครับในคันนี้เลยแรงลมแอร์แอร์เป็นระบบ manual นะคุณลูกค้าตัวนี้นะครับคุณลูกค้าสามารถปรับแอร์ได้นะฝั่งนี้เนาะโอเค ตัวพวงมาลัยรถเนี่ย พวงมาลัยเรานะครับ ตัวนี้เนาะผมถอยดูพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ3ก้านนะครับเชื่อมต่อทางบลูทูธนะครับ ตัวนี้เนาะสัญญาณชัดเจนนี่นะครับแค่ติดหมดนะครับ ตัวนี้เนาะ เป็นพวงมาลัยแบบหนังนะครับ เชื่อมต่อทางวิทยุด้วยนะครับคุณลูกค้าตัวนี้นะครับ วิทยุเดี๋ยวผมกดเปิดปิดให้ดู นะครับ เห็นไหมครับ เชื่อมต่อติดหมดเลยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเสียงก่อนนะครับ ป้องกันการติดลิขสิทธิ์ เนาะโอเคนี่ครับ ตัววิทยุรองรับ AM FM นะครับแผ่น CD ด้วยนะนี่ให้ดูเลยภายในนะครับ ชมด้านบนกันหน่อยตัวนี่ครับที่กันแดดมีกระจกให้ด้วยนะครับ ด้านข้างคนขับก็มีมาให้อีก เนาะให้มาเยอะมากเลยนะ ฝั่งนี้นะครับ ให้มาเยอะๆมากเลย จัดๆเต็มๆอ่ะอันนี้ผมสตาร์ทเครื่องให้อยู่นะครับ ดูเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ มีแบบดำเงานะ ฝั่งนี้มีผ้าหนังให้มีนะครับ1 2 3 4 5นะครับ5 step เลยนะครับ มีระบบป้องกันลื่นสไลด์ด้วยนะ ไม่ทราบว่าคุณลูกค้ามองเห็นหรือเปล่า ต้องประทานโทษดีถ้ามันมืดนะครับ ฝั่งนี้นะครับ มีช่องเก็บของให้มาเพิ่มอีก โอ้โห ให้เยอะมากเลยเนาะ ฝั่งนี้ก็มีที่เก็บแก้วน้ำให้ด้วย ที่วางแขนก็มีที่เก็บของให้มาอีก ให้จุๆให้เยอะๆ ทางนี้ก็มีให้มาอีกนะครับ ดูนี่นะครับคอนโซลด้านหน้าลึกมากเลยนะครับ สุดแขนผมเลยนี่ ผมยังแขนยังไม่สุดนะ วางของวางสัมภาระได้อีกนะครับ เพิ่มเติมวางพระวางอะไรได้นะคุณลูกค้า มีระบบกรองอากาศมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นระบบกรองอากาศนะครับ โอโซนนะคุณลูกค้านี่ตรงนี้1 2 2 จุดนะ ให้มาเยอะๆเลยกับตัวนี้นะครับ คุณลูกค้าดูพวงมาลัยก็ค่อนข้างสวยเหมือนมือหนึ่งเลย เดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูหน่อย เนาะผมพาเปิดชมฝากระโปรงหน้าแล้วกัน นี่ ขณะนี้ตอนนี้ผมติดเครื่องยนต์อยู่นะ ตอนนี้ผมติดอยู่นะ เดี๋ยวผมพาดูว่ารถมีอาการ กระตุกไหม เครื่องยนต์เป็นยังไง มีคราบสนิมไหม มีคราบน้ำมันเครื่องไหมอ่ะมาดูกันครับ เปิดให้คุณลูกค้าชมเลย ร้อน ดูนะครับ เป็นไงครับ ตัวเครื่องค่อนข้างสวย ไม่มีคราบน้ำมันนะครับ ไม่มีคราบสนิมเลย ผมให้คุณลูกค้าดูใกล้ๆ เป็นไงครับ สวยไหม นี่ ทางเต็นท์เรานะครับ เราจะไม่รับรถจมน้ำนะครับ รถที่ผ่านการถูกชนแล้ว หรือตัดแต่งตัวเครื่องนะครับ เราจะไม่รับเลย เรามีผู้เชี่ยวชาญนะครับ ดูแลตัวนี้เป็นโดยเฉพาะเลยนะครับ เพราะรับเข้ามามีโอกาสจะขายไม่ออก ทางเพชรยนต์เราจะไม่รับนะครับ เราขึ้นชื่อรถคุณภาพเกรด A 4-5 ดาวเท่านั้น ทางเต็นท์เราขายรถมากว่า 23 ปีเต็มนะครับซื้อรถจากทางเซลล์น็อตแบตเตอรี่เราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตัวกรองนะครับกรองน้ำมันเครื่องเราเปลี่ยนให้หมดเลยแล้วทำสปาให้ด้วยนะอ่ะวิธีการสังเกตรถคือว่ารถเคยถูกชนไหมดูง่ายๆครับ ดูน็อต น็อตเคยถูกขันไหมครับ ไม่มีเลยผมไล่ให้ดูเลยตัวกลมกลมเหมือนเดิม นะครับกลมเหมือนเดิมมีมอกชัดเจนนะครับคุณลูกค้า ดูเดี๋ยวเป็นยางนี้ก็เดิมๆนะเดิมๆจากโรงงานเลย ไม่มีร่องรอยการถูกชนนะครับ ฉนวนกันความร้อนก็ตัวเดิมนะครับเห็นไหมสภาพยังโอเคด้วย รถมือสองค่อนข้างเหมือนเกรดมือหนึ่งเลยนะครับคุณลูกค้าตัวนี้นะนี่ ไม่มีนะครับนี่ผมอยู่นะไม่มีอาการเครื่องกระตุกนะครับ เครื่องเดินเรียบนะครับ ค่อนข้างจะเงียบด้วยเนาะ เป็นไงสวยไหม โดยรวมค่อนข้างโอเคนะครับอันนี้ผมถอยออกมานะครับ เครื่องค่อนข้างเบานะ แสดงว่ารถสภาพสมบูรณ์ไม่มีปัญหา นะ ผมขออนุญาตปิดก่อนแล้วกัน ดึง อันนี้ผมปิดฝากระโปรงแล้วนะครับคุณลูกค้าอ่ะมาดูนะครับ ตัวนี้นะครับท่านใดที่ต้องการรถนะครับคันนี้เลยติดต่อผมน็อตบริษัทเพชรยนต์ผมทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างแล้วนะครับ 084-2522691 นะครับท่านใดที่ชมคลิปผมแล้วก็ฝากมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมมี 3 ช่องนะมีน็อตเก๋งมือ2น็อตรถมือ2แล้วก็น็อตวีออสมือ2นะครับ3ช่องนี้เลยแล้วก็ TikTok นะครับ มีน็อตบอจุดนะครับเพชรยนต์นะครับเข้ามาชมคลิปได้ท่านใดที่ชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับตัวนี้ราคา 519,000 นะครับผ่อนหมื่นเดียวไมล์น้อยแสนต้นๆนะครับท่านใดที่ชมคลิปผมแล้วก็ขอบคุณทุกท่านมากเลยคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนะครับ สนใจรุ่นนี้ฝากคุณน็อตช่วย รีวิวให้หน่อยได้ครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้าชมคลิปสวัสดีครับ